สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอา พี่น้อง ทุกทุกคนนะจ๊ะ มาแล้วจ้ะ <laughs> มาได้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ มาจัดซะหน่อยจ้ะ มาจัดแห้งซะหน่อยนะจ๊ะ อย่าเพึ่งหายจากกันไปนะจ๊ะ <laughs> ไม่ทุกคนเมื่อเช้าคลิปอีโคมันออกมาอันเดียว มันออกมาอันเดียว มันนั่งกินต้มเลือดหมู อากาศร้อนมาส่งคิดว่ามาส่งอีลิงกันแหละ มาส่งอีลิงกันแหละ นี่ทุกคนอีกระตุกอึดบอกว่าวันนี้มันจะไปกรุงเทพ ผลสุดท้ายแม่ก็ยังอยู่บ้านน่ะยังอยู่บ้าน อีคกก็เลยนะอีคกนั่งกินต้มเลือดหมู ทีนี้ไอ้คันจะนั่งกินสองคนผัวเมียนะถ่ายคลิปอยู่ไง จะนั่งกินสองคนผัวเมียเดี๋ยวทัวร์จะลงว่ามาแอบมากินสองคนผัวเมีย ก็เลยต้องบอกว่าเดี๋ยวโทรถามอีกระตุกอืดก่อนว่าอีอ้วนก่อนว่ามันจะกินไหมโทรถามให้เห็นให้ FC ให้ทุกคนเห็นว่าไม่ได้มาแอบกินอะไรอย่างงี้เนี่ยโทรถามแล้วนะอะไรประมาณนี้ ก็เลยรู้เลยว่าอีช้างน้ำเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ไปกรุงเทพทุกคนคิดเอาเมื่อคืนมึงนั่งปากหมาใส่เสื้อเหลืองฮะจะยิงแต๊ดพวกกูเนี่ยฮะในช่องดำเนี่ยฮะมึงจะยิงแต๊ดเนี่ยมึงท้าให้พวกกูไปหาแล้วมึงจะยิงแต๊ด แล้วมึงคิดเหรอว่ากูไม่ยิงแต๊ดมึงฮะไม่ยิงแตดมึงอีช้างน้ำอีหน้าหมูฮะอีควายอีส้นตีนท้านะท้าสุ่มสี่สุ่มห้าระวังเหอะมึงนะระวังเหอะนะจะเจอโดยไม่รู้ตัวนะท้านี่ไม่เข็ดใช่ไหมไม่เข็ดใช่ไหมที่โดนตบไปเนี่ยท้าเขานะท้าเขาไปเจอที่หน้าสอนอน่ะเป็นไงเขาตบมึงอะฮะมึงทำอะไรเขาได้ได้แต่ร้องเขาทำหนูแล้วเป็นไงอะมีใครช่วยมึงล่ะผัวมึงก็ไม่ช่วยมึงฮะถ้ามึงจะยิงแต๊ดพวกกูเนี่ยนะฮะกล้าๆหน่อยนะแล้วพวกกูเนี่ยไม่จำเป็นนะกูจะมานั่งอยู่จอดำจอมืดจอสว่างอะไรก็เรื่องของพวกกูนะแล้วกูไม่จำเป็นจะต้องโชว์นะมึงอยากจะเห็นมึงบอกให้พวกกูออกมาโชว์ซิถ้ามึงบอกว่าหน้าสวยๆโอ้ยของดีไม่ต้องโชว์นะของไม่ดีอย่างมึงอะต้องโชว์เพราะมึงผู้หายเพราะมึงหาแดกกูไม่ได้หาแดกกูจะโชว์เพื่อแล้วกูจะทำไมกูจะต้องเชื่อมึง มึงเป็นไผกูทำไมต้องเชื่อฮะกูมีสิทธิ์ทำอะไรกูก็ทำนะกูอยากด่ามึงกูก็ด่าทำไมเหรอกูอยากแฉกูก็แฉฮะมึงจะมาเดือดร้อนอะไรฮะไอการที่มึงบอกมึงจะล้างหำผัวน่ะถ่ายให้กูด้วยนะ ไม่ใช่ว่าดีแต่ปากนะดีแต่ปากก็ปากอย่างนี้นี่เล่าถึงโดนตบไงยังไม่วายนะยังไม่วายนะมึงนะอย่าลืมนะมึงอยู่บ้านเช่าอยู่ตอนเนี้ยมีสิทธิ์จะหลุดก็ได้นะทำเป็นปากแก่งไปนะอาจจะไม่มีแดกนะ นะถ้ามึงไม่รู้เหรอถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านเขาดูคงดูคลิปอ่ะฮะ YouTube อ่ะใครดูก็ได้หรือเปล่าฮะมึงอยู่ใกล้เขาอย่างเงี้ยนะขี้ค้านนะควายเขารู้สันดานมึงไงฮะมึงนี่อยู่มึงอย่าลืมนะมึงไม่ได้อยู่สุสานอยู่สุสานมันเป็นที่ของมึงนะมึงจะทำอะไรก็ได้สิทธิ์ของมึงมึงจะด่าใครก็ได้ถูกไหมแต่นี่มึงมาอยู่ในบ้านเช่าอย่างเงี้ยฮะอีควายฮะไหนบอกว่าจะให้เกียรติไอ้แมงดาไอ้หน้าหนอแตดฮะไหนบอกมึงจะให้เกียรติเจ้าของบ้านนะเรามาอยู่บ้านเช่าเราก็ต้องให้เกียรติเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ไอสัตว์มึงมาอยู่บ้านเช่าอย่างเงี้ยฮะไอ้ควายมึงด่ามึงให้เมียมึงด่าชาวบ้านเนี่ยแวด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 เสียงดงถึงรังเนี่ยคืออะไรฮะจะยิงตรงยิงแตดโอ้ยนะเหลืองไหมเข้าไปดูหลังบ้านนะเหลืองไหมนะไม่เหลืองกูให้ถีบเลยเนี่ยฮะเป็นไงบอกให้เมียอย่าพูดมากเดี๋ยวมันเหลืองเดี๋ยวมันเหลืองไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วถ้าลองให้อีกข้างๆมันพูดอ่ะไม่ทันแล้วนะคลิปนี้ไม่ได้ตังค์นะดีใจด้วยนะคลิปนี้ไม่ได้ตังค์วายออกมาเสียเวลานะเสียเวลาเปล่าๆอย่าพูดเลยควายถ้าท้ากันนะมึงกล้าออกมาไหมล่ะถ้าเขาท้ามึงอะฮะมึงท้าให้เขาไปบ้านนี่คืออะไรปัญญาอ่อนนะปัญญาอ่อนท้าตบให้มาที่บ้านเขาไม่ใช้คำแล้วเขาไม่ใช้คำแบบนี้แล้วให้มาที่บ้านกูเด็กมาบ้านกูเด็กเขาไม่ใช้แล้วเขาเรียกว่าเด็กเด็กปัญญาอ่อนพวกเด็กเด็กเขาท้าตบกันให้มาบ้านเนี่ยคำแบบนี้เขาไม่ใช้กันผู้ใหญ่เขาใช้สมองโว้ยฮะไอ้ที่มึงโดนมาคืออะไรไอ้ที่มึงโดนมาคืออะไรฮะเขาไม่จำเป็นจะต้องไปบ้านมึงนะเขาเล่นด้วยเอกสารและด้วยเอกสารและความถูกต้องมึงเข้าใจไหมแล้วเป็นไงล่ะเสียเงินเนี่ยเสียเงินสองรอบเสียค่าโง่ไงเสียค่าโง่ไงเสียค่าโง่ด้วยอารมณ์ปากอารมณ์ปากพ่อยปากหมาอย่างมึงไงอีควายฮะอีควายล้างเอาเวลาไปล้างหำก็ปกผัวมึงอะนะล้างหำผัวมึงอะเล่นซะฮะถ้ามีเวลาซะอีสัตว์ฮะมึงรู้หมดทุกอย่างอ่ะพูดเรื่องใต้สะดือมึงไม่ต้องมาขอโทษขออภัยหรอกขอโทษขออภัยที่พูดคำหยาบโถสันดานมึงมันหยาบอยู่แล้วนะไอ้ที่พูดมาเนี่ยผัวมึงไม่เคยทำให้มึงเลยใช่ไหมผัวมึงทำแต่น้องทำให้น้องมึงไง มึงก็เลยเก็บกดใช่ไหมว่าผัวมึงไม่เคยเลียตัดมึงอ่ะมึงบอกว่า ให้พวกกูไปเลีย เลียอะไรนะอมหำมึงเคยอมหรือเปล่าล่ะมึงเคยอมป่ะอ๋อหรือว่ามึงเคยอมวะฮะหรือยังไงวะหรือมึงอมหำหมาฮะหรือไงควายไอ้หำสองนิ้วมันไม่จุใจมึงใช่ไหมไอ้ควายแหมหำผัวมึงอ่ะมันมึงไม่ได้อมหรอกนะมึงให้น้องมึงอ่ะน้องมึงอ่ะอมมากกว่าไปถามน้องมึงสิฮะควายแหม ทำไมพูดอุ้ยรู้ดีทุกอย่าง ผู้ใหญ่ใจดีโอนตังมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดินทางนะพรุ่งนี้แล้วเป็นไงอีกตกยังอยู่บ้านอยู่เลยทุกคนไม่ได้เดินยังไม่ได้เดินทาง บอกพอวันนี้เมื่อวานบอกว่าจะไปวันนี้พอวันนี้บอกว่าจะไปพรุ่งนี้ เอากับพวกมันเอากับพวกมันทุกคนความตอแหลความอยากได้ความเขาเรียกอะไรนะความสตอความอยากได้ยอดโอนนะดึงเวลามึงจะดึงเวลาทำไมวะอีกระตุกอืดอีเหี้ยเอาเวลาที่มึงมานั่งเป็นขี้ข้ามันเนี่ยไปดูลูกมึงก่อนไหม อีเหี้ยโตจะมีหมอยลูกสองคนแล้วมึงยังไม่วายที่จะคิดได้เนาะเนอะเนอะอยู่ให้มันนะดึงเวลาดึงวิวอยากได้วิวเนี่ย แล้ววิวมึงได้ไหมวิวมึงได้ไหมแม้กระทั่งอีเตี้ยเนี่ยนั่งซักผ้าน่ะไม่มีเสียงพูดไม่มีอะไรเลยมีแต่เสียงบรรเลงเพลงอ่ะคนยังเข้าไปดูต้อง 2,000 น่ะคิดดูทุกคน คนเข้าไปดูอีเตี้ยน่ะอีเตี้ยไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะฮะเอาเสียงลงแล้วก็เปิดเป็นเพลงบรรเลง มานั่งซักผ้า แค่เนี้ยคนเข้าไปดูมัน 2,000 น่ะคิดเอาโอ้ย ดูในฟีดยังบอกโอ้ยนะอีเตี้ยแค่นี้มึงก็เนาะมึงก็ยังทำให้คนดูเนาะนั่งซักผ้าฮะ ให้ติ่งดูไงให้ติ่งดูว่า ทำงานนะเนี่ยมาทำงานหาเงินนะคะ หาเงินเลี้ยงลูกค่ะไม่มีผัวแล้วนะคะ รีบโอนนะจ๊ะผู้ใหญ่ใจดีนะใครตาสีตาสาดูแล้วก็สงสารก็รีบโอนเด้อนะเงินในกระเป๋าน่ะมันร้อนรีบโอนนะเนี่ยมันทำให้ดูแล้วนะมาทำงานแล้วนะเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวนะเนี่ยจริงๆแล้วมึงก็ชอบอีเตี้ยนะมึงมาเนี่ยมึงไม่ได้ว่ามึงทำมาหาแดกเลยอีเหี้ยนะจริงๆอ่ะนะอีโคมันก็ยังพูดเลยว่าเงิน YouTube มึงก็พอกินเลี้ยงลูกมึงแต่ทีนี้ว่ามึงยังทำใจไม่ได้ มันทำใจไม่ได้ทุกคนมันทำใจไม่ได้ที่มันจะมา ที่มันจะอยู่ตอนจะอยู่บ้านโดยที่ผัวมันยังทำงานอยู่หน้าบ้านยังทำใจไม่ได้ไม่อยากเห็นหน้าไม่เห็นอะไรแม่งข้ออ้างทุกคนแม่งข้ออ้างนะจริงๆแล้วอีเนี่ยมันก็แบบขี้เกียจเลี้ยงลูกมันเหมือนกันนะปากบอกรักลูกไอ้เหี้ยถ้าลูกมันเป็นอย่างเนี้ยนะเราก็ต้องใส่ใจลูกหรือเปล่าทุกคนนะถึงจะให้แม่มึงก็บอกว่าแม่มึงแก่แล้วอ่ะมึงจะดูแลแม่มึงแต่ผลสุดท้ายเป็นไงแม่มึงก็ต้องมานั่งดูแลลูกมึงอีควายถ้ามึงรักแม่มึงมึงต้องกลับไปดูแลลูกมึงถูกไหมทั้งสองตัวถูกไหมแต่พูดกับแม่ก็พูดเหมือนเป่าปี่ให้ควายกวางอ่ะทุกคนนะพวกเนี้ยสอนไม่ได้บอกไม่ได้ด่าได้อย่างเดียวนะด่าได้อย่างเดียวมึงชอบการดราม่าพวกมันชอบดราม่านะไอการอีเตี้ยไอการที่มึงบอกว่าผู้ใหญ่หมอยงอกไปด่าลูกเขาไม่ได้ด่าลูกมึงนะเขาบอกลูกมึงพฤติกรรมเป็นเอาหนักนะแต่พวกมึงดิ้นกันไงดิ้นกันไงนะเวลามีปัญหาขึ้นมาพี่น้อง FC ทุกคนคะช่วยคิดหน่อยค่ะค่อยจะไปหาลูกไปรักษาที่ไหนดีอย่างงู้นอย่างนี้ฮะ ลูกคงไม่ได้เอาลูกไปโรงเรียนแล้วล่ะพี่น้องนะเพราะว่า ค่อยจะเลี้ยงเองไปโรงเรียนนะครูก็ไม่ได้ใส่ใจลูกค่อยนะแล้วเป็นไงล่ะอีเหี้ยทางกีไปทำงานแล้วใครดูลูกมึงอะยิ่งเป็นหนักกว่าเก่านะขี้เยี่ยวบอกไม่ได้เลยความต้องการบอกไม่ได้เลยร้องไห้อย่างเดียวที่มันเด็กมันร้องไห้คือมันบอกความต้องการไม่ได้นะมันรู้อย่างเดียวคือกูต้องร้องพอร้องเสร็จกูจะได้สิ่งนั้นมาถูกไหมเด็กมันบอกไม่ได้มันไม่รู้ด้วยว่าเยี่ยวยังไงขี้ยังไงมึงเป็นใครอ่ะถึงมันจะ อีเตี้ยมึงบอกว่าลูกมึงอะพูดได้พูดได้อีอาออาอะได้แค่นั้นน่ะมันบอกความต้องการได้ไหมมันรู้ไหมแล้วมึงจะเลี้ยงลูกมึงจนโตเหรอมึงไม่คิดว่าวันดีคืนดีมึงนั่งรถไปแล้วเกิดว่าอุบัติเหตุอ่ะฮะควายลูกมึงจะอยู่กับใครอยู่กับแม่มึงเหรอฮะมึงก็ผลักภาระให้แม่มึงไงกูไม่ได้เข้าข้างอีหมอยแต่กูจะพูดว่ามึงอะนะมันเห็นแก่ตัวถูกไหมทุกคนเห็นแก่ตัวพวกเหี้ยเนี่ยเห็นแก่ตัวเห็นความสุขตัวเองเป็นใหญ่ปากบอกรักลูกคิดถึงลูกเด้คิดถึงลูกเด้นะแต่ไม่ไปหาลูกแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอยู่รู้ว่าเงินค่าแรงมันถูกนะกูรู้พวกมึงก็ไม่มันมึงก็ดูถูกค่าแรงเหมือนกันอีโคก็พูดตลอดว่าค่าแรงมันไม่คุ้มกันค่าแรงน้อยค่ากินค่าอยู่ค่านู่นค่านี่มันน้อยอีโคกนะอีโคกมันไม่ทำแน่นอนวันละ200อ่ะถ้าไปอีโคกอ่ะถูกไหมอีโคกไม่ทำหรอกอีนี่ติดสบายแล้วนะไอ้คันที่คนจะไปบอกอะติ่งมันอะไปบอกว่าทำไมเราสามคนอะอีเตี้ยอีช้างน้ำอีโคกอะทำไมไม่เปิดร้านถ้ามีฝีมืออย่างนี้โอ้ยคุณขาแค่เปิดร้านแค่มันมาเนี่ยมันยังผิดประเภทเลยมันมาในนามนักท่องเที่ยวถ้ามันจะมาทำกิจการทำมาหาแดกอะเหรอโอ้ยโอนให้มันสิคะนะติ่งโอนให้มันมันชอบเงินนะถ้าจะทำอะไรให้มันจะออกความคิดอย่างเดียวมันไม่ชอบไม่ต้องไปออกความคิดให้มันออกความคิดให้มันแล้วเงินต้องส่งด้วยถ้าเงินไม่ส่งอย่าไปออกนะมันก็ได้แต่รับฟังแต่มันไม่ทำตามหรอกพวกเหี้ยเนี่ยนะ ส่งเงินอย่างเดียวเท่านั้นเงินเท่านั้นแหละคือสิ่งที่พวกมันต้องการนะไม่ต้องไปออกความคิดให้มันทำนู่นทำนี่หรอกมันไม่ทำนะพูดไปเหมือนเป่าปีให้พวกมันฟังอ่ะเหมือนควายอ่ะพวกมันเหมือนควายเข้าใจไหม พวกนี้ไม่ต้องไปบอกให้มันทำนู่นทำนี่เปิดร้านค้ามันไม่ชอบมันชอบเงินอย่างเดียวมันก็บอกแล้วเงินคือสิ่งที่มันบันดาลสุขให้มันมีเงินเท่านั้นไปไหนก็ได้นะไม่ต้องไปออกความคิดมันดูความเหี้ยความจังไรความแถความที่มันดึงเวลาดึงยอดโอนอยากได้ยอดโอนไงไอ้คันจะไประยองก็ไม่ได้โยนไม่ได้มียอดโอนแล้วไงกูจะทำยังไงกันดีวะมันต้องนั่งคุยกันแล้วเดี๋ยวกูดึงมึงอยู่นี่ก่อนนะดึงไว้ดึงไว้นะแล้วก็บอกเดี๋ยวกูจะออกคลิปเลยนะว่ามึงไม่มีตังค์นะอีช้างน้ำนะอีโคกนะคิดว่าเป็นความคิดพวกไอ้เป๋กับอีโคกนะ เดี๋ยวจะบอกไม่มีเงินสักหลึงเลยอยู่เนี่ยเอื้อยก็ออกทุกอย่างทุกอย่างเผื่อยอดจะเข้ายอดจะเข้าหารู้ไหมอีโคกอีเหี้ย FC มันเยอะกว่ามึงอีกอีควายมึงก็มีอีหน้า18เหลี่ยมนั่นแหละ ที่ให้มึงแดกไงอีเหี้ยอีเหลี่ยมมันเคยให้มึงไหมอาทิตย์ฮะให้ทุกครั้งอาทิตย์ละหมื่นทีละหมื่นนะให้ไหมมันไม่ให้มันให้มึงแค่แดกนะเพราะลำพังตัวมันอ่ะมันก็รับเงินเดือนแดกเหมือนกันนะตัวมันก็แดกมันก็ดื่มเหมือนกันเรื่องอะไรมันจะให้มึงแดกถูกไหมมันก็ให้มึงแค่แดก สร้างว่าเป็นพี่สาวที่ดีมึงก็อวยไงแค่แดกมันก็มึงก็อวยเป็นธรรมดาไงแต่ในใจเนี่ยมึงก็ต้องด่าอีเหลี่ยมอยู่แล้วทำไมไม่ให้กูหลักหมื่นวะให้กูแค่กินกูไม่พอแดก นะทุกคนนะแหมมาบอกก่อนเด้อไปทำงานก่อนเด้อนะมีโอกาสค่อยว่ากันนะอย่า ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนะจ๊ะนะ มาแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเออเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ คลิปมันเพิ่งออกมาคลิปเดียวจ้ะนะ ไม่มีอะไรมากนั่งกินต้มเลือดหมูนะอีช้างน้ำยังไม่ได้ไปทำงานนะจ๊ะยังไม่ไปกรุงเทพยังอยู่บ้านอยู่เลยจ้ะยังนั่งเป็นขี้ข้าอยู่อะจ้ะนะ สวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ